ปายโพสต์ขอบคุณนุกทุกคนที่ไปงานสวดเมื่อคืนนี้ แล้วใดๆนุกเข้ามาเม้น น้ำตาจะไหลอ่ะ เคียงข้างเสมอเคยบอกแล้วไงวันไหนที่อยู่จุดสูงสุดหรือ จุดสำเร็จที่สุดไม่ต้องคิดถึงหรือพูดถึงคนแรกก็ได้ ถ้าวันไหนที่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือไม่เหลือใคร หรือรู้สึกเสียใจหรือรู้สึกดิ่ง ให้คิดถึงเป็นคนแรก จะเคียงข้าง ทุกคนมันดีมากอ่ะ เขาพูดดีมากนึกถึงคำพูดของปายเลย ตอนที่ปายพูดอ่ะ อย่าทิ้งกูนะกูไม่มีใครแล้วอ่ะ เออ คือแบบ รู้เลยว่าเขาไม่ทิ้งกันแน่นอน มันเป็นมิตรภาพที่ดีมาก เป็นมิตรภาพที่แบบ เออ ไม่รู้จะใช้คำไหนพูดอะทุกคน เป็นอะไรที่ดีดีจริงๆ แล้วใดๆคือน้องนุก ตระกูลเขาใหญ่นะคะ ดูก่อนทุกคน หนึ่งในนั้นนุกธนดลก็ได้ไปยืนเขาจะว่าฉันไหมเนี่ย ว่าฉันแบบแอบยิ้มแอบฟินอยู่ไม่หรอกเนาะ เออ มันน่ารักอะดูสิ หนึ่งในนั้นธนดลก็ได้ไปยืนอยู่ในนั้นด้วยอะตระกูลเขาใหญ่มากเนอะ ตระกูลของปาน้องปายอะ น่ารักมากนุกได้ยืนอยู่ด้วยนะจ๊ะ แล้วใดๆบุ๋มชอบที่แบบว่า น้องไปเคาะโลงบอกป้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรื่องซองแดงนึกออกไหม เออ นุกบอกไม่ลืมนะ วันที่ห้านุกจะเอาซองแดงมาให้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักจริงๆ ดู ดูสิทุกคนมันเป็นมิตรภาพที่โคตรดีอ่ะ รู้เลยว่าเขารักกันมาก เขาไม่ทิ้งกันแน่นอน บุ๋มเชื่อคำพูดของนุกที่บอกนุกไม่ทิ้งปายแน่นอน นุกไม่มีวันที่จะทิ้งเพื่อนคนนี้ เชื่อคำนั้น แล้วเขาทำมาตลอดกี่ปีแล้วทุกคน เขาทำมาตลอดเลยดูสิ มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วบุ๋มชอบที่แบบว่าน้องไปนั่งพับ พับไอ้อะไรนะ พับกระดาษอะค่ะ นึกถึงปายที่ไปนั่ง ผูกปมได้อะเออ ฉันจะโดนไหมเนี่ย ตระกูลดูตระกูลน้องปายสิทุกคน ใหญ่มาก ธนดลก็ไปอยู่ในตระกูล เขยจีน อุ๊ย ฉันจะโดนมันเนี่ย อันนี้สายมโนนะ จะเดี๋ยวจะมาบอกว่า เออไม่รู้จักกาลเทศะ ก็ขอนิดนึงนะคะ คือไม่อยากจะทุกข์แบบอีนี่เนาะ มันเป็นมิตรภาพที่น่ารัก เป็นอะไรที่น่ารักมาก ดูสิทุกคน นุกทำให้ปายมีรอยยิ้มกี่วันแล้วที่เราไม่ได้เห็นรอยยิ้มของปาย พอนุกไปปุ๊บ ดูสิตั้งใจพับมากนะคะ กระดงกระดาษน่ะ น้องนุกไปกับน้องเอ็กน่ารักมาก น้องเอ็กก็น่ารักมาก ไปให้กำลังใจพี่ดูสิทุกคน น่ารักจริงๆ ไปเคาะโลงบอกป๊า แล้วเขาพูดป๊าเต็มปากเต็มคำมันมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ มันน่ารักอ่ะ ป๊าไม่ต้องห่วงนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม คือเป็นอะไรที่ที่น่ารักจริงๆอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ เนาะ เห็นแล้วแบบ ดีใจแทนป๊าที่มีคนมีเพื่อนที่แบบที่ปายมีเพื่อนแบบนุกอ่ะ อืม น่ารักดูคนข้างหลังค่ะ โฟกัสคนข้างหลัง ตั้งใจพับมากจ้า ดูสิทุกคนเขาเหมาะสมกันมาก อื้อหือ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบนึกถึงตอนที่ปายพับ มัดปมได้ มันสำคัญเสมอเนาะ เวลาทำอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่า เออ เห็นแล้วก็ดีใจ ยิ้มอ่ะ เห็นแล้วยิ้ม เออ มันเป็นงานศพอะไรเนี่ย งานศพของป๊าแต่เรายิ้ม ไม่ใช่ไม่เคารพนะคะ เคารพ เห็นแล้วแบบ ดีใจกับมิตรภาพของเขา น่ารักจริงๆ